สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GPS Watch นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาชมนาฬิกา Mido นะครับที่เป็นตัวแปลกหายากนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่ามีจำนวนน้อยมาก แล้วก็เป็นรุ่นที่ตั้งแต่ผมเล่นนาฬิกามาเนี่ยเรือนนี้เนี่ยเพิ่งได้มาเป็นเรือนที่2นะครับ เรือนแรกเนี่ย ก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับ และเรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องรับชมกันเลยนะครับ ว้าว ตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนทองนะครับเดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา Mido Commander นะครับ เป็น chronometer flatline นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเรือนทองนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเคยทำนะครับ มันจะเป็นตัว stainless steel นะครับ และตัวนี้เนี่ยเป็นเรือนทองนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา High End ของ Mido เลยนะครับ หรือว่าเป็นนาฬิกาตัวท็อปนั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล่องใบ นะครับ กล่องใบแบบนี้ นี่กล่องนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันด้วยใบเดิมๆเลยนะครับ สภาพเนี่ยก็เก่ามากเลยนะ เก่ามากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับทำไมถึงต้องเป็นนาฬิกา high-end ของ Mido นะ อยากเราพูดอย่างนี้ครับ โดยปกติเนี่ยนาฬิกา Mido เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าเนี่ยตัวที่แพงนะครับ แล้วก็ คนซื้อน้อยสุดโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนาฬิกาที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเป็น chronometer แบบนี้นะครับ ราคาจะสูงกว่าปกติประมาณ 2 เท่านะครับ ราคาจะสูงกว่าปกติ 2 เท่า ซึ่งคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยของรุ่น chronometer เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเงินนะถึงจะซื้อ chronometer ได้นะครับ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะ ตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากรุ่นสายลูกปืนยังไง เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่า ตัวสายลูกปืนเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะ อันนี้ผมใส่อยู่พอดีเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา Mido Commander นะครับ รหัส 8268 นะครับ 8268 ตัวนี้เป็นนาฬิกา chronometer flatline นะครับ chronometer flatline ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทองหุ้มนะครับ เป็นทองหุ้มนี่ รหัสจะเป็น 8001-1C นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น 8001-1C ซึ่งรหัสมันเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นตัววันที่ day date นะครับ เป็นตัววันที่ day date ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นแค่วันที่เฉยๆนะครับ ไม่มีตัว สัปดาห์นะ ตัวสายนะครับมีความคล้ายๆกันนะครับมีความคล้ายๆกันแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ข้อสังเกตนะครับ รุ่น flatline เนี่ยจะมีตัวตอก pin นะครับเป็นลูกศรแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับจะไม่มีนะครับจะไม่มีตัวตอกสายเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาค่อนข้างเก่านะครับเป็นนาฬิกาค่อนข้างเก่า เดี๋ยวผมจะให้ดูใบรับประกันเดิมก่อนว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอายุกี่ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมวางนาฬิกาก่อนนะครับ เราดูนะครับว่าอันนี้คือใบรับประกันของเขานะฮะอันนี้ตัวเขียนเดิมเลยนะครับอันนี้จากจะผมซื้อมาจากเจ้าของนะ หมายเลข8864640นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ซื้อมาวันที่13เดือน10ปีพ.ศ. 2530 2530เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นปี2566นะครับ36ปีนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะครับอายุ36ปี เพื่อนๆดูสภาพของเขาครับเพื่อนๆดูสภาพของเขานะสภาพเดิมๆ ตัวเขียนเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยจะมีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับนี่เป็นอะคอโดล่านะตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นทองนะครับเป็นแผ่นทองแปะอยู่นะ เห็นไหมตัวนี้เนี่ยอายุ36ปีนะครับแต่สภาพของเขาเนี่ยอยู่ใน การเก็บรักษาที่ดีเยี่ยมนะครับดีเยี่ยมเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัว flatline หายากนะครับหายากมันจะมีน้อยกว่ารุ่นที่เป็นสายลูกปืนแบบนี้นะครับมันจะมีน้อยกว่าเยอะมากๆเลยนะ จะมีน้อยกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วตัวหลักชั่วโมงของเขานะครับมันจะเป็นสีทองนะครับถ้าเรามองดูแบบมุมแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นหน้าแบบเสี้ยนๆนะครับเป็นหน้าเสี้ยนแล้วก็ตัวหลักเนี่ยของเขาเนี่ย จะค่อนข้างเล่นแสงนะครับแล้วก็มีความคมชัด แล้วก็ตัวต่อมิโดของเขานะครับจะไม่นูนหนานะจะไม่หนาเหมือนกับตัวที่เป็น8268นะครับเห็นไหม เนี่ย ตัว8268เนี่ยจะหนากว่านะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะบางมากจะบางเฉียบเลยนะครับ และตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น chronometer นะครับนี่ officially certified นะครับนี่ นะครับเป็น chronometer แล้วตัวหน้าปัดของเขานะครับจะเป็นCommander Flatline เดี๋ยวผมจะลองหมุนเข็มให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องแบบ2จังหวะนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองหมุนเข็มให้ดู นี่เห็นไหม เป็น chronometer flatline นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Swiss made นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นนาฬิกาที่ rare item แล้วก็หาดูได้ยากมากๆนะครับ หาดูได้ยากมากๆ เรือนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีเจ้าของแล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการขออนุญาตเจ้าของนะครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ แล้วก็ ในสภาพแบบนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีประมาณอยู่2เรือนนะครับ สภาพแบบ condition แบบเก่าเก็บแบบนี้นะ น่าจะมี2เรือนนะครับ เรือนนึงเนี่ยอยู่ที่รู้สึกว่าจะอยู่ที่รุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ อยู่ที่นครปฐมนะครับ แต่เรือนนี้เนี่ยอยู่กับผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นผมซื้อมาจากเจ้าของเดิมเลยนะครับ มือแรกนะ มือแรกเลยนะ ซื้อมาตั้งแต่ปี 2530 นะครับ ซื้อมาตั้งแต่ปี 2530 นี่ ตัวนี้นะครับ สวยมากๆนะ แล้วตอนนี้เนี่ยทองเนี่ยโอ้โห ยังอยู่ในสภาพที่เยี่ยมจริงๆนะครับ นี่เห็นไหม ทองสวยมากๆเลยนะครับเรือนนี้ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ว่าเวลาอยู่บนข้อมือแล้วเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นยังไงแล้วก็ สวยมากๆนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยสำหรับนาฬิกา Mido Commander เรือนนี้นะครับ ตัว chronometer flatline เนี่ยผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นตัวที่แปลกหายากนะครับทำไมถึงแปลกหายาก เพราะว่าจำนวนการซื้อมาใช้เนี่ยมีน้อยนะครับ เนื่องจากนาฬิกาเนี่ยเดิมทีเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ จึงทำให้ คนที่ซื้อ Mido เนี่ย ไม่ได้มองถึงรุ่นนี้นะครับ พอคนซื้อน้อยเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะพบเจอนาฬิกาแบบนี้เนี่ย ก็น้อยนะครับ ก็น้อยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคามันแพง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยถือว่าเป็นตัว top ๆเลยนะครับของ Mido นะ จึงทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันมีน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้พบเห็นง่ายๆนะ จุดเด่นนะครับ จุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับว่า 1 ขอบเขาจะค่อนข้างอ้วนหนานะครับนี่เห็นไหมขอบเขาจะอ้วนหนา แล้วตัวเรือนของเขานะครับจะบาง นะครับ ตัวเรือนบางมากนะ เวลาใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยมันจะค่อนข้างเรียบสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับตัว 8268 ให้ดู ตัวนี้เนี่ยจะตัวเรือนค่อนข้างหนากว่านะครับหนากว่าเยอะมากนะ นี่ นะครับ หนากว่า แล้วตัวเรือนนี้เนี่ยจะบางเฉียบนะครับ จะบางสวย แล้วก็ตัวเขาจะมี body shape ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ได้ เครื่องที่ค่อนข้างดีและเสถียรนะครับ เป็นเครื่อง chronometer เลย มาตรฐานเดียวกับนาฬิกา Rolex เลยนะครับเรือนนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ